ธาตุไม้ คือคนที่เกิดปีพศที่ลงท้ายด้วยเลขเจ็ดและแปด เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เหนื่อยจนท้อ ธาตุไม้เล็ก คือคนที่เกิดปีพศที่ลงท้ายด้วยเลขเจ็ด และต้องเกิดหลังวันตรุษจีน การงานที่ทำติดขัด และยังต้องรับงานเพิ่มอีก จึงอยู่ในภาวะกดดัน ต้องมีสติมั่นและรอบคอบมากๆ อย่าแข็งขืน ก้มหน้าทำไป จึงจะผ่านไปได้ การเงินติดขัดอาจต้องหยิบยืมจากญาติพี่น้องบ้าง โชคมีเล็กน้อยจากของกิน สุขภาพไม่ดี ป่วยจากระบบย่อยอาหาร เบื่ออาหาร ปวดหลัง ครอบครัวมีปัญหาความไม่เข้าใจกัน บริจาคผ้าคลุมศพให้โรงพยาบาล ปัญหาหนักจะเบาลง ธาตุไม้ใหญ่ คือคนที่เกิดปีพศที่ลงท้ายด้วยเลขแปด การงานที่สำคัญยังเดินหน้าเข้ามาให้ทำ แต่ต้องสร้างทีมให้เข้มแข็ง และต้องมีคนช่วย การเงินมีเข้ามา ทำมากได้มาก จ่ายมาก โชคเกิดจากคนที่เคยช่วยเหลือไว้ สุขภาพต้องตรวจสอบเรื่องระบบย่อยอาหารและกล้ามเนื้อที่เจ็บ ออกกำลังกายเล็กๆเสมอ ครอบครัวกลับมาพูดคุยกันดีขึ้น หาโอกาสไปบริจาคช่วยเหลือคนป่วยจากโรคไต จะได้รับงานที่สำคัญมีรายได้เพิ่ม